ใหญ่เดี๋ยว
ครับผม
ได้ได้รูปไหมเนี่ย เตรียมได้
ไอ้พงทานนะผมจดได้หมดแล้ว
ในความของเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้แจ้งโรงพัก
ก่อนหนูจะไปอ่ะ
อืม
หนูไปขุดไอรีดเมื่อวาน
ชื่อสกุล เป็นเป็นผู้ใหญ่ แจ้ง แต่ว่า
พี่ไม่ได้อยู่บ้านไงพี่
ไม่ได้อยู่ค่ะ
เหรอ
หนูหนูมาต้มข้าวให้หมาหุงข้าวให้หมาแล้วหนูก็กลับไปตอนสี่โมงเย็น
เหรอ
ตอนเช้าลูกโทรไปบอกบ้านไฟไหม้
อืม เนาะ
เมื่อวานหนูเอาข้าวมาสองถัง
อืม
เอาเตาแก๊สพัดลมสองตัว
อืม
ผ้าห่มที่นอนหนูมาหมด หนูเสียใจที่สุดกว่าน้องหนูจะทำมาได้ขนาดเนี้ย
อืม จากไหนครับ
ครับก็ เป็นช่วงนี้ป่ะล่ะครับมันเป็นไฟฟ้าครับตู้มันไม่ตัดครับเนี่ย
อ๋อเชื่อว่าน่าจะเป็นไอ้นี่นะนะ
ครับผม
คัดเอา safety safety cut นี่ไม่ตัดใช่ไหม
นะครับ ไอ้ก็ไอ้เลี้ยวซ้ายจากถนนใหญ่มาก็ประมาณสักไอ้สอง